ก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกันอีกแล้วแหมเวลารวดเร็วจริงๆเลยค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่วงของ TK Teen แล้วค่ะ เพื่อนๆเข้าอุทยานการเรียนรู้ TK Park ของเรานะคะ มีเรื่องราวที่มีสาระความสนุกสนานให้ได้เรียนรู้กันอย่างมากมาย แต่จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
TK Teen.
เพราะเด็กๆ คือสิ่งสวยงามที่ธรรมชาติสร้างมาให้เต็มไปด้วยฝันและจินตนาการ อันแสนสุขสนุกสนาน เจ้าเทวดาตัวน้อยๆ ต้องเรียนรู้ถูกแต่งเติมสีสันให้มีคุณค่า ปลูกฝังให้เด็กมีส่วนร่วมในสังคม เตรียมพร้อมให้ตนเองเป็นกำลังของชาติในอนาคตอย่างเท่าเทียม สำนักงานอุทยานการเรียนรู้ มีบทบาทในการร่วมสร้างสังคมการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ จากการอ่าน คิด และแสวงหาความรู้โดยบรรยากาศที่ทันสมัย ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน มีนิสัยรักการอ่าน จัดกิจกรรมแบ่งปันความสุข เติมความฝันและสร้างรอยยิ้มแก่เพื่อนๆ ให้กับเด็กและเยาวชน จากสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถี และสถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านมหาเมฆจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ให้ได้มีโอกาสเรียนรู้ และสนุกสนานกับกิจกรรมสร้างสรรค์หลากหลายรูปแบบ
กำลังทำปฏิทินค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจค่ะ แล้วก็สนุกมากเลยค่ะ ประทับใจมากเลยค่ะ พวกพี่ๆน่ารักมากเลยค่ะ
ได้ความรู้ แล้วก็ได้เอาไปสอนเพื่อนๆได้ค่ะ อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆ และเรื่อยๆไปครับ
กิจกรรมที่หลากหลาย เต็มไปด้วยความสนุกสนาน ให้เด็กและเยาวชนได้แสดงความสามารถของที่ระลึกสำหรับเด็กอีกมากมาย แล้วกลับมาพบกับกิจกรรมสร้างสรรค์แบบนี้กันได้นะครับ ที่อุทยานการเรียนรู้ TK Park ชั้น แปด เซ็นทรัลเวิลด์
เป็นยังไงบ้างคะกับสิ่งดีๆที่อุทยานการเรียนรู้ที่ K Park เขาเตรียมเอาไว้ให้ จะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นนี่ ติดตามชมรายละเอียดได้ทางด้านนี้เลยค่ะ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะทราบอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท TK park ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ ค่ะ และวันนี้รายการ TK Teen ของเรานะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ จะกลับมาพบกับเพื่อนๆกันใหม่ในสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ค่ะ วันนี้โบลิ่งต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ